จากหัวข้อในปีนี้ของโครงการเนี่ยครับ คือมันเป็น New Trend New Generation เราสองคนเลยคิดว่าเรามาปรึกษากันว่าอะไรที่มันเป็น New Trend อะไรที่มันเป็นอ่า generation ใหม่ที่กระแสสังคมให้การยอมรับและแบบให้ความสนใจกับมันอยู่อะไรเงี้ยครับ เราเลยเลือกแบบสนใจที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เขามีไลฟ์สไตล์ชัดเจนแบบ slow life มีความรักธรรมชาติ แล้วก็แบบมีสุนทรียภาพในการใช้ชีวิต เลยจึงแบบดึงเอา keyword ต่างๆของเขาเนี่ยมาเป็นมาตีออกมาเป็นแรงบันดาลใจแบบมาเป็นแนวคิดต่างๆ ต่อไปในคอลเลคชันอย่างเงี้ยครับ ครับก็จากแรงบันดาลใจในตอนแรกใช่ไหมครับพอเรามาตีความต่างๆเงี้ยเราเลยคิดว่าเราจะเล่าเรื่องเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนแบบว่า ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางกรุงใช้ชีวิตแบบในความวุ่นวายต่างๆเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วเขาเหมือนเขาต้องการความสงบ ต้องการ แบบนำเอาธรรมชาติกลับมาหาเขา ก็เลยเล่ามาเป็นแบบ เสื้อผ้าต่างๆ ที่แบบมีความเป็น ธรรมชาติ มีลายที่แบบเป็น natural ต่างๆ ลงไปในเสื้อผ้าครับ เราในเรื่องวัตถุดิบเนี่ยเราเลือกที่จะเป็นวัตถุดิบธรรมชาติทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เป็นเส้นใยฝ้ายหลักๆเนี่ยครับจะใช้เส้นใยฝ้าย เพราะว่าเส้นใยฝ้ายเนี่ยให้พื้นผิวสัมผัสที่นุ่มลื่นใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีและเหมาะกับความเป็นคนเมืองของเราที่ใช้ชีวิตในเมืองที่ร้อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราจะเพิ่มคุณสมบัติพิเศษให้กับผ้าของเรา โดยที่เราจะใช้เส้นใยพิเศษก็คือเส้นใยสับปะรดกับเส้นใยไผ่เพื่อเสริมเพื่อส่งเสริมคุณสมบัติเข้าไปในผ้าของเราให้มันได้ผ้าที่มีคุณสมบัติมากขึ้น โดยเส้นใยไผ่เนี่ยจะได้การระบายน้ำการซึมซับน้ำได้ดี แล้วก็ การแอนตี้แบคทีเรีย ส่วนเส้นใยไผ่เนี่ยไอ้เส้นใยสับปะรดเนี่ยครับจะได้เส้นใยที่มีเส้นใยที่แข็งแรง ฉะนั้นเราจะได้ผ้าที่แข็งแรง มีการซึมซับน้ำได้ดี และสามารถที่จะ แอนตี้แบคทีเรียได้ด้วยครับ
ครับในปัจจุบันนะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าในขั้นตอนการผลิตนะครับ จะมีเรื่องของอุตสาหกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องในการผลิตครับ แต่ของเราเราเลือกใช้เป็นการปริ้นแบบ reactive ครับ ซึ่งเป็นการพิมพ์ผ้า cotton โดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ผ้า cotton ของเราเมื่อส่งเมื่อทำงานพิมพ์ขึ้นมาครับ จะมีลายพิมพ์ที่ชัดเจน และสวยงามมากมากขึ้นครับ
ก็ในส่วนของอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ก็คือการปั๊มลายลงไปในบนใบไม้เนี่ยครับเราจะได้สีที่ดึงสีคลอโรฟิลมาจากใบไม้จริงๆ โดยใบไม้ของเราเนี่ยจะใช้ เป็นใบไม้ที่หลุดร่วงตามโดยธรรมชาติอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องไปเด็ดไปดึงเขาออกมาจากต้นแล้วเราก็สามารถได้สีที่สวยเหมือนกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเพื่อตอบสนองกับกลุ่มเป้าหมายของเรา แล้วก็ตอบกับ กลุ่มสินค้ากลุ่มสีเขียวเงี้ยมันก็เลยเป็นการที่เรารักษาไว้ซึ่งความเป็น eco ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆครับ